นาบัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันหัดนั่งขัดสมาธ,ธิการนั่งขัดสมาธิธนี้มีมาตั้งแต่สมัยระพุตธธิา้า นั่งภาวนาใต้ลมไมโคพระองค์นั่งขัดสมาธิจึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแต่ก่อนนั้นพระองค์นั่งแบบอื่นๆก็ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อมาถึงต้นไมโคนั่งภาวนาที่ลมไมโคนั้น พระองค์ตั้งใจนั่งขัดสมาธิคือเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตาพระองค์ตั้งใจภาวนาอนาปานลมหายใจเข้าออก องเอาลมหายใจเข้าออกนี่มมัดจิตใจจนกระทั่งจิตใจของพระองค์ไปไปทางไหนสังอประงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวานาจึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกด้วยอำนาจการนั่งขัดสมาธิทางนั้น เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิได้แล้วจิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าแข็งแกร่งเหมือนเพชรพระองค์ไม่คิดแพ้สรายส่งไปในที่ใดๆพระองค์รวมจิตรวมใจตัดสินใจเด็ดขาดว่าการนั่งสมาธิภาวนาขั้งนั้นพระองค์ไม่ได้คิดว่าจะทอแท้อ่อนแอในหัวใจ ถ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธ,ธเจ้าตามจุดมุ่งหมายตัจะได้โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายถ้าหากว่าไม่ได้ตรัสรู้พระองค์ก็ยอมตายในที่นั่งนั้นเนเคยจิตใจพระองค์แน่วแน่มั่นคงเสียสละจนกระทั่งว่าชีวิตพระองค์ก็เสียสละลงไปได้ ใจิตใจของพระองค์จึงตั้งมั่นเป็นสมาธิมีใจิตใจอันไม่วันไหวในที่ทางปวงเราทุกคนก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจลงไปเวลาฟังธรรมเวลานั่งภาวนาไม่ว่าจะนั่งตัวเราคนเดียวนั่งในหมู่คณะก็เหมือนเหมือนกัน ให้ใจเราแน่วแน่มั่นของการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนานี่ไม่ต้องไปเอาหน้าเอาตาเอาความดีความเด่นจากบุคคลผู้อื่นการนั่งสมาธิเพื่อละกิเลสในใจของเราเองตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสต่างๆนั้น เมื่อมาถึงเวลานั่งภาวนาจงละปล่อยวางออกไปให้หมดสิ้นความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของของเราทั้งหมดทั้ง,ม,งมวลเหล่านี้แหละให้จิตใจเลิกละปล่อยวางหมดตัวโกของกูตัวเราของเราตัวข้าของข้า ค่าดีค่าเด่นค่าต่ำต้อยน้อยปัญญาอะไรก็ตามให้เลิกละทิ้งออกไปให้หมดสิ้นในใจนี้ไม่ให้จิตใจมายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของของเราถ้าจิตใจสงบประงับลงไปได้แล้วความยึดถือในที่ต่งตางๆย่อมเบาบางลงไปโดยลำดับ นั้นเวลาเรานั่งสมาธิภาวนาจงตั้งจิตให้ดีเจตใจนี้ต้องมีสติถ้าขาดสติเมื่อใดเวลาใดจิตใจก็เลื่อนลอยสงบระงับไม่ได้เพราะจิตใจคนเรานั้นมีอารมณ์กิเลสซึมซาบอยู่ในจิตในใจนั้นกิเลสความโกรธ มันนอนเนื่องอยู่ในหัวใจของคนเราทุกคนกิเลสความโกรธนี้เหมือนกับเสือโครง่งธรรมดาเสือโครง่งเสือใหญ่นั้นเมแต่ความโกรธไม่ยอมใครทางนั้นกิเลสความโกรธในใจของคนเหล่านี้ก็คล้ายกัน คนเอื่นทำอะไรไม่ถูกจิตถูกใจของตัวเองก็ขัดเคืองโกรธขึ้นมาเมื่อโกรธขึ้นมาแล้วถ้าไม่รู้จักระงับกิเลสความโกรธนั้นมันจะเกิดอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรทำร้ายซึ่งกันและกันเป็นไปได้ ถ้าทำลายตัวของคนไม่ได้ก็ทำลายวัตถุเข้าของทำลายบริษัทบริวารน,นี่จึีว่าความโกรธนี่เป็นไฟอันใหญ่หลวงโ้ใดยังมีความโกรธอยู่เวลาภาวนานี่แหละเป็นเวลาระง,งับดับความโกรธ เือไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริมให้กีเลสความโกรธนี้มันลุกขึ้นมาลุกลามไปถึงคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายมันโยที่ไหนให้ดับลงไปให้ฆ่าลงไปให้ละลงไปไม่ต้องไปโกรธให้คนอื่นโกรธให้ตัวเองดีกว่า ตัวเองอะไรตัวเองมาเกิดในโลกโลกนี้เขาก็มีอยู่อย่างนี้แหละมีมนุษย์มีสัตว์สิ่งเดียรและฉานอยู่ในพื้นผืนแผ่นดินนี้ไม่ว่าจะเกิดมาพบใดชาติใดก็มีมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเต็มอยู่ในโลกนี้สัตว์บกก็อยู่บนบกสัตว์น้ำก็อยู่ในน้ำมนุษย์ก็อยู่บนบก มนุษย์อยู่บนบกนี่แหละเป็นผู้ที่ว่ามีสติปัญญาดีกว่าสัตว์จำพวกอื่นเพราะว่ามนุษย์มีความคิดความอ่านมีปัญญากันเลยว่ามีปัญญาแม้จะยังไม่เกิดโลกุตระปัญญาก็มีปัญญาโลกี รำเรียนวิชาความรู้ต่างๆแล้วก็เอาความรู้นั่นแหละมาทำมาหาเลี่ยงชีชั่วชีวิตของตนจะแตกดับไปการรักษาศีลการทำบุญให้ทานการกราบพระไหว้พระการสวดมนต์การฟังเทศการนั่งสมาธิภาวนา เป็นโอบายทำให้จิตใจมีความสงบตั้งมัน่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวจึงเป็นของที่เราทุกคนจะต้องฝึกต้องหัดต้องดัดแปลงจริตจิตใจของตัวเองถ้าเราไม่ฝึกหัดดัดแปลงก็มันเป็นต้นไม้ธรรมดาอยู่ในป่าในดงนั่นแหละ ธรรมดาต้นไม้ในป่าในดงมันจะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นโต๊ะเก้าอี้เครื่องใช้สอยมนุษย์ต้องเอามาจัดมาทำจึงใช่การได้คนเราที่เกิดมานี้ก็ต้องฝึกฝนอบรมเลิกละตัวทิฏฐิมานะในจิตในใจออกไปให้หมดสิน้นจึงจะมองเห็นศีลเห็นธรรมเห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทำไมอย่างนั้นโทสะจริตนี้ก็ต้องออกหน้าออกตาเป็นไปต่างๆนานา,นาคนอื่นทำอะไรไม่โทกจิตใจของตัวเองก็ขัดก็เคืองนั่นแหละโตตัวโปรดโทสะตัวโทสะนี้ลายแรงจึงว่าเหมือนกับเสือโค้งแม่จะมาจำศีลที่วัดก็เป็นเสือโค้งจำศีล ธรรมดาเสือโค้งจำขินจิตมันไม่ได้เป็นศีลจิตมันโทสะจริตชนะั้นใดก็ดีใจของเราทุกคนเมื่อถึงเวลาภาวนาเราจะภาวนาอุบายใดก็เอาอุบายนั้นให้มันทันจิตทันใจอย่างท่านว่าให้นึกเอาคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธอย่างนี้เป็นต้น พุทโธนี่แหละถ้าหาว่าเราตั้งใจกำหนดภาวนาจริงๆก็ให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ท่านเปรียบโอปมาเหมือนอย่างว่าอาหารที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้อาหารนั้นไม่เป็นอาหารที่เบื่อเมาถ้าเราบริโภคให้อิ่มมันก็เลี้ยงชีวิตเป็นไปได้ การที่เรามาคิดว่าอุบายนั้นก็ไม่ค่อยดีอุบายนี้ก็ไม่ค่อยดีไม่ทำให้จิตใจเราสงบระงับอันนี้คือว่าการเจริญการกำหนดนั้นมันน้อยมันไม่พอเพียงกับเหตุการณ์จิตใจจึงไม่สงบถ้าเราตั้งอกตั้งใจบริกรรมทำใจจริงๆแล้วอุบายใดก็ตาม มันเป็นอุบายธรรมเลิกละกิเลสได้ทางนั้นจะเอาความเกิดเป็นทุกมาสอนใจก็ได้เป็นอุบายธรรมให้ใจสงบจะเอาความแก่ความชรามาเตือนใจก็เป็นอุบายธรรมให้จิตใจสงบระงับได้เอาความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเตือนใจ เอาความตายมาเตือนใจเป็นอุบายภาวนาได้ทุกอย่างทุกประการแต่ว่ากำหนดอันใดจเจริญอ,อันใดแลว้วให้ตั้งใจทำจนมันเพียงพอจิตใจก็ย่อมสงบระงับได้ทางนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆขเจ้าทั้งสามประการนี้ก็เป็นของดีวิเศษ เป็นอบายละกิเลสมานมนานแล้วสมัยพระพุทธเจ้าของเรายัางมีพระชนชีพอยู่พระพุทธพระธรรมประสงค์ผู้ใดลำลึกถึงก็เป็นของดีวิเศษละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปได้แม้พระพุทธเจ้าจะเข้าโซนารืภาานานมาได้สอ2,500กว่าปีแล้วก็ตาม อุบายธรรมเหล่านี้ก็ยังดีมีประโยชน์อยู่ถ้าเราเอามานึกมาเจริญสอนตัวสอนใจของเราให้ได้จนจิตใจสงบระงับเลิกละความโกรธความโลภความหลงในจิตใจนี้ออกไปได้ใจเราก็จะเย็นสาบายคนเราถ้าใจร้อนอะไรมันก็ร้อนหมดนั่นแหละ เพราะว่าร้อนด้วยกิเลสราคะร้อนด้วยกิเลสโทสะร้อนด้วยกิเลสโมหะอวิชชาตัณหาเมโยในใจของตนทุกคนถ้าเราทำตามอำนาจกิเลสแล้วมันร้อนเป็นไฟหมอดอลกอยู่เสมอถ้าผู้ใดเลิกละอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความโลภความหลงออกจากตัวออกจากจิตใจได้แล้ว จิตใจก็ภาวนาได้เรื่อยไปจิตใจไม่โกรธให้ใครจิตใจโลภไม่โลภอยากได้ของใครจิตใจโมหะใจหลงใจอวิชชาไม่อยู่ในใจของผู้ภาวนาเป็นจิตใจอันของใสสะอาดมีสติอยู่ทุกเวลามีสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่ทุกเวลา มีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตัวเองทุกเวลาอันนี้จึงควรจเจริญภาวนาญาได้มีความทอถทยไม่ต้องไปมัวสรรเสริญผู้อื่นติเตียนคนอื่นไม่มีประโยชน์อะไรติเตียนตัวเราเองดีกว่า คือว่าเราทำไม่ดีด้วยกายก็ติเตียนตัวเราเองเราพูดด้วยวาจาไม่ดีก็ติเตียนตัวเราเองเราคิดในจิตไม่ดีก็ติเตียนจิตใจนี้แหละว่าไม่ดีไม่ภาวนาไม่นึกไม่นอมในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไปนึกไปคิดในสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษนำความโกรธโลภหลงให้เกิดขึ้น จึงได้เกิดแต่อำนาจของกิเลสในตัวในใจของคนเราเมื่อถึงคราวนี้เราภาวน,นาทำความเพียรภายในจงระงับดับกิเลสความโกรธไม่ทำตามไปตามอำนาจกิเลสความโกรธไม่ทำตามอำนาจกิเลสความโลภไม่ทำตามอำนาจกิเลสแห่งความหลง เมื่อไม่ทำตามไม่หลงไปตามกิเลสเหล่านี้มันก็ดับไปหมดไปสิ้นไปโดยลำดับลำดับแต่ถ้าเราส่งเสริมต่อเติมลุ่มหลงมัวเมาไปกับกิเลสเหล่านี้ธรรมดากิเลสตัณหามามาณทิฏฐินี้ท่านให้ชื่อว่าเป็นไฟไฟรลาคะไฟโทสะไฟโมหะ ธรรมดาไฟดูไฟภาย,ย,ยนอกก็รู้ได้เข้าใจว่าไฟภาย,ยนอกนั้นมันไม่รู้จักว่ามันเป็นไฟแต่มนุษย์สมมุติให้เป็นไฟถ้าไฟนั้นมันลกขึ้นที่ไหนมันไม่ว่าของใครอะไรทั้งหมดแหละมันไม่จนวอดวายไปเหลือแต่ขี้เ้า กิเลสความโกรธมันเป็นไฟกิเลสความโลภเป็นไฟกิเลสความหลงเป็นไฟเราอย่าไปจุดมันขึ้นดับมันเสียละมันทิ้งปล่อยวางให้หมดไปในจิตใจในดวงจิตดวงใจของเราให้มีคุณพระพุทธเจ้านึกน้อมอยู่เสมอคุณพระธรรมคุณพระอริยสงสาวก มาโยในจิตในใจของเรานึกน้อมภาวนาอยู่ในตัวในใจอันนี้แหละเรียกว่าเป็นการขัดเกลา่กิเลสในตัวในใจนี้ให้ออกไปไม่ให้มาหลงยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราความยึดหน้าถือตาถือตัวถือตนนั้นไม่ได้กำหนดความเกิดเป็นทุก ว่าเมื่อเราเกิดมามีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวเรามาก็ไม่มีอะไรมีแต่หนังหุ้มกระดูกนี่แหละมาเวลาเราเกิดมาใหญ่แล้วก็ดิ้นลนไปตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงก็วุ่นวายไปตามธรรมดาของคนหลงคนไม่รู้ เมื่อไม่รู้ไม่มันหลงแล้วก็ติว่าเป็นเพราะเหตุนั้นเป็นเพราะเหตุนี้เพราะจิตเราไม่รู้นั่นเองถ้าโลละโลวางโลปล่อยถอนออกไปแล้วอะไรอะไรก็จะสบายขึ้นมาเยอะในใจคนเหล่านี้จึงให้พากันทุกคนน้อมจิตน้อมใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในไม่ต้องไปเพ่งโทษคนอื่น ให้เพ่งโทษตัวเราเองเราเองทำไม่ดีผิดหลักศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยี่สิบเจ็ดมันเป็นที่ตัวเรานี่แหละไม่เลิกไม่ละกิเลสความโกรธโลภหลงอวิชชาตัณหาเมื่อเราโลได้เข้าใจแล้วก็ให้พากันตั้งใจบำเพ็ญภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย การปฏิบัติภาวานานี้ท่านไม่ให้เลือกการเลือกเวลาการเวลานั้นไม่ได้ทําอะไรให้แก่คนคนเราต่างหากรักษาศีลคนเราต่างหากบำเพ็ญทานคนเราต่างหากฟังธรรมคนเราต่างหากนั่งภาวานาละกิเลสในตัวในใจของเราออกไปโดยลำดับ ไม่ใช่คนอื่นมาละกิเลสความโกรธให้มาละกิเลสความโลภให้มาละกิเลสความหลงให้กิเลสที่มีโยในกายในจิตของผู้ใดผู้นั้นแหละจะเป็นผู้เลิกเป็นผู้ละผู้จะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในการที่เราทำพูดคิดไปตามอำนาจกิเลสมันให้ความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายขนาดไหน ถึงกะน,นั้นจิตใจมันก็ยังมายึดมาถือไม่รู้จักปล่อยจักวางออกไปจึงได้เกิดความทุกข์โทมนัดครับแค่แน่นใจอยู่ภายในคือจิตใจไม่ปล่อยไม่วางไม่เลิกไม่ละเราจะปล่อยให้ว่าให้กิเลสมันละเองไม่มีทางเราต้องเลิกเราต้องละต้องเพียนเพ่งดูให้เห็นทุกเห็นโทษ การที่คนเรามาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ไม่จบไม่สิ้นก็เพราะว่ามันเป็นที่กิเลสนั่นแหละมาหลงยึดหน้าถือตาหลงมายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวเราของเรายึดตัวกูของกูตัวข่าของข่าเมื่อมายึดมัน่นถือมัน่นอย่างนี้มันกลหนาแน่นขึ้นไปโดยลำดับ เออว่าเหมือนกับว,ว่าดินเพาะหางหมูมันติดเข้าไปทีละน้อยละน้อยกิเลสเหล่านี้เมื่อเราเกิดมาทีแรกมันก็ไม่รุนแรงถ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็เพิ่มเข้าไปรุนแรงจนกระทั่งว่าเลิกไม่ได้ละไม่ได้กิเลสเลยเป็นใหญ่ในตัวในกายในจิตเรา จยากภาวนาก็ไม่ยอมให้ภาวนาเพก็มันใหญ่กิเลสมันใหญ่โตเมื่อใหญ่โตเต็มที่แล้วก็ฆ่าตัวเองให้ตายคือฆ่าจากคุณงามความดีไม่ให้ทำทำดีมันไม่ยอมธรรมดากิเลสนั้นถ้าทำชั่วเสียหายในสิ่งที่ไม่ดีมันไล่ให้ทำเร็วๆแล้วจะได้ไปตกนรกลเวจีตามเรื่อง ฉนนั้นนักปราชญ์ในทางพุทธศาสนาท่านจึงไม่ทำตามอำนาจกิเลสความกโลกรธหลบหลงฉะนั้นโอบายธรรมต่างๆดังกล่าวนี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ให้เป็นไปไม่ใช่เพียงแต่ฟังถ้าแล้วว่าฟัง ไม่ทําไม่ปฏิบัติไม่ทรมานกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตนกิเลสมันก็ไม่ออกจากจิตใจจึงจำเป็นต้องปฏิบัติบูชาภาวนาอย่ามีความท้อถอยตราบใดยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่นั่นแหละเป็นเวลาเราจะต้องปฏิบัติบูชาทำความเพียรละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไป เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุกความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศละนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสต,ตุ มาเตภวัตวันตราโยโชคีติคายุโกภวะอพิวาตนาสิริสเนจังมุทธาจจายิโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนโสุขังภาลัง